เสียงอ่านจากหนังสือรวมพระธรมเทศนาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรหลวงพ่อวัดปากน้ำพิมพ์ในโอกาสสมโพธ์พระมหาเจดีมหารัชมงคลพุทธศักราช2555กันที่สองโพธิปักคิยธรรมกถาอริยอัตถังคิกมักเทศนาในช่วงปีพุทธศักราช2491 นโมตัตตสสะพัคคワโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัตตสสะพัคคワโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัตตสสะพัคคワโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคาตเณอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานะกรณีอุปสมายะ อภินยายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายเมวะอริโยอัถังคิโกมัคโคสยทธิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิติอัตมภาพจะได้แสดงธรรมิกถา แก้โพธิปักขิยธรรม37ประการซึ่งเป็นทางตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพระอรหันตุกพระองค์มาโดยเฉพาะพระธรรมที่จะแสดงในวันนี้แสดงในมรรคทั้ง8ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระปัญจวคีทั้งห้าที่ป่าอิสิป,ปตนะมลึกคาทยวันใกล้เมืองพารณสีในการนั้นแหลพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเตือนพระภิกษุปัญจวคีว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติต่างๆที่ตถาคตเจ้าตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งนั้นเป็นไฉนยอย่างไรทําดวงตาทํายานเครื่องรู้ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้ดีเพื่อความดับคือหนทางมีแปดประการนี่แหละสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโปความดำริชอบสัมมาวาจากล่าววาจาชอบสัมมากรรมันโตทำการงานชอบสัมมาอาชิวโวเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายามโมทำความเพียรชอบสัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งใจไว้ชอบประกอบด้วยองค์8ดประการนี้ เป็นหนทางตัดกิเลสได้กล่าวตามคำของบาลีและคลี่คลายความเป็นสยามภาษาต่อไปนี้จะได้อัธททิบายขยายความคำที่พระธถาคตเจ้าแสดงเฉพาะที่ตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งเพราะเราท่านทั้งหลายสมใจไปไม่ถูกทางของพระพุทธเจ้าจึงเข้าถึงพระพุทธเจ้าไม่ได้ ถ้าแม้ว่าเราท่านสงใจเข้าไปถูกทางกลางแล้วจะถูกทางไปของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอาหารหันต์ในทางที่ไปนั้นเราจำจะต้องรู้ความหมายที่พระตถาคตเจ้าชี้แจงในคำที่ว่าตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งที่พระตถาคตเจ้าเข้าถึงซึ่งกลางเข้าถึงซึ่งกลางอย่างไร เข้าถึงใจเข้าถึงเนื้อแท้เราจะต้องพินิษพิจารณาถ้าว่าจะกล่าวโดยสามัญโวหาแล้วต้องกล่าวว่าใจเข้าถึงแต่ว่าจะต้องรู้จักคำว่าใจเสียก่อนพระตถาคตตอบว่าอยู่กลางพระธถาคตคือคำว่าธรรมกายตัวพระธรรมกายคือพระธถาคตเราจะต้องเข้าถึงซึ่งกลางพระตถาคต จะเข้าอย่างไรกลางอยู่ตรงไหนกลางก็อยู่ตรงกลางของกายมนุษย์อยู่ศูนย์กลางแค่ราวสะดือพระตถาคตเข้าไปถึงในนั้นและเข้าถึงทั้งตัวทางนั้นการเข้าถึงจะต้องเข้าถึงทั้งตัวจะแบ่งเอาอะไรไปถึงนั้นไม่ได้ต้องถึงทั้งองค์พระธรรมกายจะเข้าไปอย่างไรธรรมกายโตเท่าไหน หน้าตักกว้างยี่สิบวาเกตดอกบัวตูมธรรมกายโตถึงเท่านั้นจะเข้าไปอยู่อย่างไรก็พระตถาคตเจ้าเข้าไปเดินจมกลมในเมล็ดพันธุ์ผักกาดได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดก็ไม่โตขึ้นพระตถาคตเจ้าก็ไม่เล็ก,กลมแต่ว่าเข้าไปเดินจมกลมอยู่ในเมล็ดพันธุ์ผักกาดได้ภิกษุรูปหนึ่งคิดว่า พระพุทธเจ้ากายของพระองค์ไม่ใช่เล็กอย่างเมล็ดพันธุ์ผักกาดเมล็ดพันธุ์ผักกาดก็ไม่ได้โตขึ้นพระองค์เข้าไปในที่แคบอย่างนั้นทำไมเข้าไปได้ไม่ได้แน่นอนภิกษุรูปนั้นมีความสงสยัยพระผู้มีพระภาคจึงรับสั่งให้ภิกษุรูปนั้นเอากระจกสองหน้าไปที่มาหาเจดีย์ใหญ่เมื่อถึงแล้ว ให้เอากระจกเล็กนั้นส่องที่มหาเจดีนั้นเจดี JD ก็ไปปรากฏเงาในกระจกทั้งองค์กระจกก็ไม่โตขึ้นเจดี JD ก็ไม่เล็กลงภิกษุนั้นเห็นเข้าก็หมดความสงสัยว่าอ๋อเป็นพุทธวิสัยอย่างนี้จึงที่ว่าพระตถาคตเข้าถึงเฉพาะซึ่งกลางเข้าไปหมดทั้งพระธรรมกาย พระธรรมกายเข้าไปเข้าไปถึงกลางขั้นต้นจากกายมนุษย์เมื่อเข้าไปถึงกลางเมื่อพระธรรมกายเข้าไปในกลางธรรมกายเข้าทางไหนตรงนี้ลำบากถ้าว่าไม่เห็นปรากฏแล้วก็เข้าไม่ถูกฟังก็ไม่รู้เป็นของแปลกประหลาดเข้าตรงระหว่างตรงกลางเข้าตรงไหนล่ะเข้าด้วยวิธีหยุด ธรรมกายของพระองค์ก็หยุดหยุดในหยุดธรรมกายหยุดหยุดในหยุดธรรมกายหยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุดธรรมกายก็ดับหยาบเข้าไปหาละเอียดยิ่งหนักเข้าไปทุกทีไม่ไปไม่มาไม่นอกไม่ในายเหล่านี้เรียกว่าเข้าถึงกลาง เพราะฉะนั้นเข้ากันไม่ถูกพวกนักปฏิบัติเข้ากลางไม่ถูกเป็นลูกพระตถาคตไม่ได้ถ้าเข้ากลางถูกจึงเป็นลูกพระตถาคตได้เหตุฉะนั้นวิธีเข้ากลางจึงสำคัญนักเมื่อเข้ากลางถูกก็เป็นลูกพระตถาคตทีเดียวเวลานี้เราจะต้องการไปตามทางที่พระตถาคตเจ้าไปบ้างเราไม่มีธรรมกาย เราไม่เห็นธรรมกายเราจะเข้าทางไหนเราใช้กายมนุษย์นี่แหละที่เรียกว่าใช้ใจของมนุษย์ก่อนกายมนุษย์เราต้องพร้อมเรียกว่ากายมนุษย์ละเอียดถัดกายมนุษย์มามีกายละเอียดอีกชั้นหนึ่งเรียกว่ากายทิพย์กายนี้อยู่ในท้องเป็นกายละเอียดเมื่อเข้าไปในกลางกำเนิดของกายมนุษย์ อยู่ที่กลางกำเนิดของกายมนุษย์เจ้าของกายมนุษย์รู้แต่ไม่รู้ว่าใจหยุดรู้ว่ากายหยุดเท่านั้นแต่ว่ามันไม่เห็นคือใจมนุษย์ละเอียดนั่นเองหยุดนิ่งอยู่กลางกายมนุษย์อย่าขยื่นหยุดนิ่งเหมือนอย่างกับเสาไม่ให้ขยื่นละ่ะเราก็รู้แต่เพียงว่ากายของเราหยุดแต่ที่จริงใจเราหยุด ถ้าไม่หยุดเวลาใดก็ไม่ถูกกลางเวลานั้นพอหยุดเข้าแล้วต่อไปจะเห็นอะไรถ้าหยุดถูกส่วนก็เห็นดวงสายเป็นดวงศีลถ้าจะแยกออกก็เป็นสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิวเป็นอรยิยมรรคเหล่านี้พอเห็นเข้าเป็นดวงสายกายมนุษย์ก็หยุดนิ่งกลางสิ่งนั้น พอหยุดนิ่งถูกส่วนเข้าละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปพอละเอียดหนักๆเข้าดวงสายนั้นก็ว่างเห็นดวงสมาธิดวงสมาธินั้นเป็นเนื้อนหนังของสมาธิถ้าจะแยกออกไปก็เป็นสัมมาวายาโม О, สัมมาสติสัมมาสมาธิหยุดนิ่งให้ถูกส่วนละเอียดหนักเข้า ดวงสมาธิก็ว่างออกไปเห็นดวงปัญญาดวงปัญญาเมื่อจะแยกออกก็เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปรเหล่านี้รวมเป็นอริยมรรคแปดเมื่อหยุดนิ่งอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเข้าดวงปัญญาก็ว่างไปว่างไปส่วนกายมนุษย์ก็ละเอียดลงไปละเอียดลงไป พอละเอียดถูกส่วนเข้าก็จะเห็นกายทิพทีเดียวเมื่อเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาในกายมนุษย์พอละเอียดถูกส่วนเข้าไปเห็นกายทิพต่อไปนี้หมดหน้าที่ของกายมนุษย์ ทีนี้เป็นหน้าที่ของกายทิพต่อไปกายทิพก็ต้องเอากายทิพและเอียดถ้าหยุดนิ่งอยู่กลางกำเนิดของกายทิพหยุดนิ่งอยู่กลางกำเนิดอย่างนั้นเหมือนกับกายมนุษย์ที่ปฏิบัติมาข้างต้นพอถูกส่วนก็หยุดนิ่งหยุดนิ่งก็เห็นดวงสายดวงสายนั่นคือศีลในกายทิพหยุดนิ่งอยู่กลางดวงศีลในกายทิพ กายทิพย์ก็ละเอียดลงไปเห็นดวงสมาธิหยุดนิ่งอยู่กลางดวงสมาธิในกายทิพย์กายทิพย์ก็ละเอียดลงไปเห็นดวงปัญญาหยุดนิ่งอยู่กลางดวงปัญญาอีกพอถูกส่วนเข้าดวงปัญญาก็ว่างลงเห็นกายรูปพรมพอเข้าถึงกายรูปพรมหยุดนิ่งอยู่ในกายรูปพรม อยู่กลางกําเนิดศูนย์กลางกายรูปพรหมละเอียดพอถูกส่วนเข้าก็เห็นดวงศีลหยุดนิ่งอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเข้าก็เห็นดวงสมาธิหยุดนิ่งอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเข้าก็เห็นดวงปัญญาหยุดนิ่งอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเข้าก็เห็นกายอรูปพรหม ทีนี้หมดหน้าท e. <ules ESS. S 1> ี er. er ่ของกายรูปพรมกายอรูปพรมหยุดนิ่งอยู่ก็ถูกส่วนอีกพอถูกส่วนเข้าก็เห็นดวงศีลหยุดนิ่งอยู่กลางดวงศีลเห็นดวงสมาธิหยุดนิ่งอยู่กลางดวงสมาธิเห็นดวงปัญญาหยุดนิ่งอยู่กลางดวงปัญญาพอถูกส่วนเข้าก็เห็นกายธรรม มีรูปเหมือนพระปฏิมากรเกตดอกบัวตูมหน้าตักไม่ถึงห้าวาคือหย่อนห้าวายังไม่ใช่ธรรมกายชั้นพระอริยบุคคลเป็นเพียงโคตรภูบุคคลนี่แหละเป็นธรรมกายตัวพระตถาคตละแต่ว่าที่มาจะถึงตัวพระตถาคตนี้ต้องมาตามอัดถังคิกมากแปประการคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิวโวสัมมาวายามโมสัมมาสติสัมมาสมาธิจึงมาถูกทางของพระตถาคตเจ้าถ้าไม่มาทางกลางก็ไม่มาเห็นพระตถาคตเจ้าถ้ามาเห็นได้ก็ทางนี้หละมาถึงกายธรรม เมื่อพระธถาคตในเบื้องต้นยืนยันรับเป็นพยานว่าจักุกรณีมีความเห็นเป็นปกติญาณกรณีมีความรู้เป็นปกติเพราะเหตุว่ากายมนุษย์เห็นไม่เป็นปกติรู้ก็ไม่เป็นปกติเพราะไม่มีญาณกายมนุษย์กายทิพย์กายรูปพรมกายอรูปพรมไม่มีญาณ ส่วนกายธรรมมียานพูดถึงยานจักขุกรณีกระทำให้เห็นเป็นปกติกายมนุษย์เห็นไม่ปกติคือเห็นอย่างไรที่ถูกเห็นว่าไม่ถูกที่ไม่ถูกเห็นว่าถูกอย่างใดไม่จริงเห็นว่าจริงอย่างใดจริงเห็นว่าไม่จริงที่ไม่สวยไม่งามเห็นว่าสวยงามที่สวยงามเห็นว่าไม่สวยงาม ผิดกันอย่างนี้กายทิพย์กายรูปรรมกายอรูปรภมก็เช่นเดียวกันส่วนกายธรรมไม่เห็นอย่างนั้นเห็นเป็นปกติเห็นอย่างไรก็รู้อย่างนั้นเพราะว่ากายมนุษย์กายทิพย์กายรูปพรมกายอรูปพรมมีความเห็นไม่เป็นปกติรู้ก็ไม่เป็นปกติ ส่วนกายธรรมมีความเห็นเป็นปกติรู้เป็นปกติเห็นตลอดหมดรู้ด้วยญาณก็รู้ตลอดหมดตรงกับความเห็นทุกอย่างไม่ต่างกันเห็นตามถูกรู้ตามถูกสิ่งใดเป็นสุขก็เห็นว่าเป็นสุขกายธรรมเมื่อเข้าถึงแล้วสงบเมื่อเป็นกายมนุษย์กายทิพย์กายรูปพรมกายอรูปรภมไม่สงบ ฉะนั้นจะเรียกว่าอุปสมายะไม่ได้อภิญญายะกายมนุษย์กายทิพย์กายรูปพรมกายอรูปพรมจะรู้ยิ่งไม่ได้กายธรรมรู้ยิ่งได้ที่ว่ากายมนุษย์กายทิพย์กายรูปพรมกายอรูปพรมรู้ยิ่งไม่ได้คือรู้ไม่ชัดรู้เหมือนฟ้าแลบไม่ชัดเหมือนยาน เมื่อมียาณแล้วรู้ชัดเหมือนกลางวันอย่างนั้นเรียกว่าอภินญ,ญายะเรียกว่ารู้ยิ่งจริงยิ่งกว่ากายมนุษย์ยิ่งกว่ากายทิพย์ยิ่งกว่ากายรูปพรมยิ่งกว่ากายอรูปพรมสัมโพธายะรู้พร้อมรู้พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างรู้ตามจริงทุกสิ่งรู้พร้อมเสร็จทุกสิ่งไม่มีสิ่งใดที่จะไม่รู้ เมื่อมีรู้เรียกว่ารู้ด้วยญาณของธรรมกายนี้เรียกว่าสัมโพธายะรู้พร้อมนิพพานายะเพื่อนิพพานไปเพื่อนิพพานธรรมกายนี้เข้าถึงแล้วไม่ไปที่อื่นดอกในใจไปเพื่อนิพพานอย่างเดียวไม่ไปที่อื่นเลยนี่แหละจะได้ชื่อว่าถูกความประสมของพระพุทธเจ้าพระอระหรันต มาทางนี้เป็นทางของพระตถาคตไม่แวะวกเข้ากลางหนทางทั้งสองคือการสุขันลิการุโยกการประกอบตนให้พัวพันด้วยกามและอัตกิลมถฐานุโยกการประกอบความเหน็ดเหนื่อยแก่ตนเปล่าข้อปฏิบัติเป็นกลางจริงเมื่อเรารู้จักของจริงอย่างนี้แล้วธรรมกายเป็นตัวพระตถาคตเจ้าเรารู้จักอย่างนี้ เราจะต้องถึงพระตถาคตเจ้าเราจะต้องทำใจของตนให้หยุดเสมอให้ถูกส่วนเข้าพอหยุดถูกส่วนเข้าก็เห็นดวงใสเราจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในไตรสรนคมคือยึดพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังขรัตนะเป็นที่พึง่งธรรมากายนี้แหละเป็นตัวพุทธรัตนะแหละนี่เรารู้จักพุทธรัตนะแล้ว รัตนะแปลว่ากระไรรัตนะแปลว่าแก้วธรรมกายใสยแจว๋วคือแก้วนั่นแหละเมื่อรู้จักพุทธรัตนะแล้วก็ต้องรู้จักธรมร,ธรมรัตนะด้วยธรรมรัตนะคือธรรมที่ทำให้เป็นธรรมกายใจที่หยุดนิ่งอยู่กลางกายที่เป็นกายมนุษย์ทำให้เกิดกายทิพย์ใจของกายทิพย์จะหยุดอยู่กลางกายทิพย์ใจของกายรูปพรหม จะหยุดอยู่ในกลางกายรูปพรมใจของกายอรูปพรมจะหยุดอยู่ในกลางกายอรูปพรมธรรมที่ทำให้เป็นธรรมกายก็เท่ากันเหมือนเราส่องเงาหน้าไปปรากฏในกระจกเท่ากันทุกอย่างหน้าตักธรรมกายยี่สิบวาดวงธรรมกลมรอบตัวใสธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์กายทิพย์กายรูปพรมกายอรูปพรม รวมเรียกว่าธรรมรัตนะทั้งนั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ไม่ไหว้ใครว่า้ทำดวงนี้เท่านั้นทำที่ทําให้เป็นธรรมกายนั้นเรียกว่าธรรมรัตนะเราไม่ได้ทำดวงนั้นเราก็เป็นธรรมกายลูกพระตถาคตเจ้าไม,ไ,ไม่ได้ไม่ได้ทำดวงนั้นกายทิพก็เป็นไม่ได้กายรูปพรมก็เป็นไม่ได้ กายอารูปพรมก็เป็นไม่ได้กายธรรมก็เป็นอยู่ไม่ได้คนที่ไม่รู้จักไม่รู้จะไหว้อะไรไหว้อะไรอะไรเรื่อยเปื่อยไปหนักเข้าก็ไหว้ต้นไม้ใหญ่ๆญ่ภูเขาใหญ่ๆ อารามใหญ่ๆเป็นต้นคือธรรมดาคนเราเมื่อมีทุกข์เข้าก็ย่อมจะต้องถึงซึ่งที่พึ่งเพื่อพ้นทุกข์บางคนถึงภูเขาใหญ่ๆเป็นที่พึ่งบางคนถึงป่าใหญ่ๆเป็นที่พึ่งบางคนถึงอารามใหญ่ๆเป็นที่พึ่งบางคนถึงเจดีย์ต้นไม้เป็นมหาสัการะ เชื่อว่าเทวดาจะปกปักรักษาไว้ได้ไม่เป็นอันตรายพระพุทธเจ้ารับสั่งว่าภูเขาต้นไม้และอะไรๆเหล่านี้ไม่ใช่ที่พึ่งหรอกพ้นจากทุกข์ไม่ได้หรอกผู้ใดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนั่นแหละเป็นที่พึ่งได้เพราะฉะนั้นจะพึ่งพวกภูเขาอารามใหญ่ๆเหล่านั้นไม่ได้ต้องพึ่งพระพุทธเจ้า พุทธรัตนะนั่นแหละเป็นที่พึ่งจริงธรรมรัตนะก็เป็นที่พึ่งจริงสังครัตนะก็เป็นที่พึ่งจริงพระพุทธเจ้าท่านพบพระธรรมกายก่อนพระอรหันตสาวกก็มีธรรมกายแบบเดียวกับท่านเหมือนกันมากน้อยเท่าใดตั้งแต่พระโกนทัญญะพัทธิยะวัปปะมหานามะอสัชชิ ท่านเหล่านี้ก็ล้วนมีธรรมกายแบบเดียวกันหรือพวกเพื่อนพระยะะอีกห้าสิบท่านท่านก็มีธรรมกายแบบเดียวกันมากน้อยเท่าใดเหล่านี้เรียกว่าสังครตนะแปลว่าแก้วซึ่งเป็นสาวกของพระบรมศาสดาสังครตนะคือธรรมกายมีมากน้อยต่างๆถึงอย่างนั้นได้มีเห็นเป็นปรากฏขึ้น ในศาสนาของพระสมณโคโดมบรมศาสดาเมื่อรู้จักพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังครัตนะอย่างนี้แล้วเราจะต้องทำตัวของเราให้เข้าถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังครัตนะอย่างนี้ถ้าไม่เข้าถึงจะปฏิบัติศาสนาสกโกดชาติก็ไม่อาจสามารถรู้รสศาสนาได้จะปฏิบัติไปสักเท่าใดก็ตาม ก็เหมือนกับคนไม่รู้จักเบนจโครสในน้ำนมสดคือไม่รู้ว่ารสเป็นอย่างไรเป็นแต่คล้ายๆกับคนรับจ้างเขาเลี้ยงโคพอเลี้ยงเสร็จแล้วเวลาเย็นก็ไล่โคกลับรับเอาค่าจ้างที่เลี้ยงไปเท่านั้นเท่านี้ส่วนน้ำนมโคไม่ได้รับประทานเจ้าของเขาเอาไปเบนจโครสคือรสนมโคห้าอย่าง เอานมโคทิ้งไว้ให้เปรี้ยวเรียกว่านมเปรี้ยวเอานมเปรี้ยวมาเคี่ยวให้ข้นเรียกว่านมข้นนมข้นม,มีรสอันหนึ่งเมื่อมาเคี่ยวให้แข็งเป็นก้อนเรียกว่าเนยก้อนมีรสอย่างหนึ่งเอาเนยก้อนมาเจียวให้ใสมีรสอย่างหนึ่งรสนมรสนมเปรี้ยวรสนมที่เคี่ยวเหมือนน้ำตาลองุ่ง รสนมที่เป็นก้อนและเจียวเป็นนมใสนั้นรวมเรียกว่าเบนจโ์โครสรสนมโคห้าอย่างนี้ผู้รับจ้างเลี้ยงโคไม่เคยได้ลิ้มรสเลยเจ้าของโคได้ลิ้มรสเบนจ์โครสนั้นฉันใดผู้ปฏิบัติศาสนาทำตัวของตัวไม่เข้าถึงพระรัตนตรยัยก็ได้ชื่อว่าไม่รู้จักศาสนาเลยเหมือนอย่างคนรับจ้างเลี้ยงโค ถึงเวลาก็ทำหน้าที่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใครไม่รู้จักธรรมรสรีบทำให้เข้าถึงพระรัตนตรยัยเธอใครรู้เขาก็ย่อมรู้ในใจคนอื่นยังไม่รู้จักรสของพระพุทธศาสนาเลยเขาก็รู้ชัดอย่างนี้เหตุฉะนั้นให้รีบตั้งใจแน่นอนทำใจของตัวให้หยุดจะเข้าถึงพระรัตนตรัยโดยแท้ ถ้าไม่ตั้งใจให้แน่นอนอย่างนี้ก็เป็นเหมือนคนรับจ้างเลี้ยงโคไม่รู้จักรถธรรมปฏิบัติว่าเป็นประการใดนี่แหละที่ได้ชี้แจงแสดงมาในมัชฌิมาปฏิบัติว่าด้วยอรยิยมรรตตามพระบาลีและคลี่ความเป็นสยามภาษาตามอัตโนมัตยาธิบายพอสมควรแก่เวลาด้วยอำนาจความสัตว์ ที่ได้อ้างธรรมปฏิบัติตั้งแต่ต้นจนอวสานนี้ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดแก่ท่านทั้งหลายบรรดาสโมสรในสถานที่นี้ทุกท่วนหน้าอัตมภาพชี้แจงแสดงมาสมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติธรรมิกถาโดยอัถนนิยมความเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการชนิ้